ตัว mythic ว่าสุ่มยากแล้ว แต่เหนือขั้นกว่าคือตัว secret ที่เปอร์เซ็นต์เรานั้นก็ไม่รู้ว่ามีโอกาสจะได้เท่าไหร่ อยู่ที่ดวงและกำลังทรัพย์ล้วนๆและ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Anime Defender อี พี นี้ผมจะเอาตัว secret มาครอบครองให้ได้ แล้วจะเป็นยังไง ไปดูเปิดเกมมาด้วยความเคยชินเริ่มต้นด้วยการดูตู้สุ่มนิดหน่อยแต่ก็ลืมปาเพชรกูไม่มีนี่หว่าถึงตัวที่มีหน้าตู้จะสนใจแค่ไหนก็เถอะผมจึงขอย้ายทำอะไรที่มันคลาสสิกมากกว่านั้นใช่ลงหมดเนื้อเรื่องครับแค่เนื้อเรื่องเดียวก็จบได้แล้วไม่มีอะไรมากตามเคยเราจะได้นุสุคุน่านี่มาก็รมแบบชิวๆเลยครับใช่เพราะน้องเขาโคตรเก่งของโคตรดีแม่คือโดดทีนึงฟัดเป็นตายอะพูดจริงเล่นจบกดเล่นใหม่เป็นอย่างนี้วนๆซ้ำๆเรื่อยๆก็วนลูปอย่างนี้แหละครับการเล่นเกมมันก็เหมือนชีวิตแหละเล่นจบเริ่มใหม่ก็เหมือนชีวิตมาทำงานจบวันเริ่มต้นงานใหม่ในตอนเช้าผมจำเข้ามาอีกทีนะครับจริงๆผมก็ยังไม่ถึงว่าทำงานหรอกบอกแล้วว่าเกมก็เหมือนชีวิตอะเล่นๆอยู่ไม่ใช่มันจะราบรื่นนะเพราะเราเจอปัญหาแล้วผมไม่รู้ว่าบอลเบนนี่ไปถึงมาจากไหนผมที่พยายามขายตัวแล้วก็ไล่วางตัวเพื่อไล่จัดการมันให้ทันแต่นั่นผมก็ทำสุดความสามารถแต่เงินที่มีนั้นก็หมดไปที่เรียบร้อยซึ่งนั้นไอ้พลอยหนูนี่ยังสามารถรีเลือดได้อีกเอาเอาเอาให้แม่มเต็มไปเลยเข้าบ้านกู เรียบร้อยครับแตกไปตามปริยายผมได้เห็นอย่างนั้นจึงเอาเก็บพลังให้อินุสุคุนะนิดหน่อยไม่ต้องห่วงไปครับเพราะเมื่อกี้ท่านสุคุนะยังไม่เอาจริงผมจะสะกิดบอกให้ท่านสุคุนะเอาจริงซึ่งไม่รู้ไปเอาคิดตันสุ่มนิสัยมาจากไหนสุ่มครั้งแรกใน critical สามเพิ่มเปอร์เซ็นต์การตีติดที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ยังไม่โดนเท่าไรครั้งที่สองได้บราวเลอร์เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับ <coughs> คิดตันหมดเปล่าพี่ อย่าไปบอกเขาดิเลยความที่ผมอยากอีวอยเฮียสุคุณนะแต่ติดอย่างเดียวครับคือไม่มีของกลับมาลง story ใหม่อีกครั้งครั้งนี้ก็จะผ่านแล้วล่ะซึ่งนอกจากจะอัพตัวให้เฮียสุคุณนะแล้วนั่นครั้งนี้ก็ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์นิดหน่อยคือพยายามอัพตังค์ไอ้ได้เยอะๆซึ่งก็ทุกอย่างก็ราบรื่นไปตามแผนได้ดีแล้วก็เรียบร้อยพอไอ้ดาเวนอีกสักทีโอ้ทำไมไอ้หนูนี่มีตัวเท่จังอ่ะไอ้หนูบูมาแบบใช้นี่เหรอแหมชุดสวยขึ้นเยอะแต่เราไม่สนใจเพราะว่าภารกิจหลักของเราคือการลงโหมดเนื้อเรื่องและนี่ก็คือเนื้อเรื่องสุดท้ายครับแต่แต่แต่เดี๋ยวนะไอ้หนูนี่มันหลุดมาจากไหน ก็รู้ว่าแต่งตัวเท่ตัวละครสวยแต่ก็ไม่เห็นต้องตามกันมาถึงโหมดเวทนี่เลยแต่ก็ดีครับมีไอ้หนูที่ให้ผมเล่นง่ายขึ้นเยอะแต่แน่นอนครับไม่มีใครอยู่กับเราตลอดไปหรอกพอเล่นไปตาเดียวไอ้หนูนี่ก็ออกเกมนี้เราแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะเราก็เล่นในตัวคนเดียวได้อยู่แล้วชิเขาตอนนี้ก็ไม่ง้อหรอกนะก็นั่นคือเสียงของคนที่ผิดหวังในใจเพราะว่ามีใครเล่นด้วยเดี๋ยวผมแวะมาหาของไปอัปเกรดตัวละครนิดหน่อยครับเพราะรู้สึกว่าเอาจริงๆทางหลังมันก็ยากอ่ะโอ้โหเนี่ยคือมันมีของให้เราแบบไปอัปเกรดแหละแต่ราคาแม่งแพงเกินอุ้ยบางอย่างมันก็พอซื้อได้แต่ประเด็นคือเพชรที่เรามีคือ สองพัน เนี่ยดิเดี๋ยวผมจะลองลองย้ายเซิร์ฟดูอ๋อแม่ไม่มีขายอันสองอันไงฟะขายที่มันขายเป็นสิบเลยเนี่ยเฮ้ยแล้วคนจนอย่างผมจะอยู่อย่างไรและในที่สุดเราก็หาจนเจอครับผม ซื้อเลยได้มาแล้วได้มาแล้ว เฮ้ย ลูกเต๋าสิบสามเต๋าสองพันห้าร้อยเพชรคือถ้าผมไม่ซื้อเมื่อกี้ผมสามารถเอาไปทั้งหมดที่ผมมี มาซื้อลูกเต๋าสิบสามก้อนได้ โอ้ my god จะไม่เป็นไรครับบางทีดวงมันอาจจะบอกผมสมควรที่อาจจะได้ของดีแล้วก็ได้ไง ก็ ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะขึ้นจริงครับ damage ของน้องสุคุนะเขาก็โอเคขึ้นนะ ก็เดี๋ยวเราต้องลองหมดเรื่องคำตอบแบบยาวๆเลยครับตอนนี้ซึ่งอย่าลืมครับใช้แว่นออฟทัสด้วยนะ ที่เขามีเลน่าเอ็กเอมเบอร์ที่สามารถกำจัดสีฟ้าได้เป็นอย่างดี ใช่ นอกจากจะใช้แว่นออฟตัสครับอย่าลืมใส่code MIUMA ได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทสำหรับแว่นกรองแสงสุดเฟี้ยวสุดประสิทธิภาพสูงพูดมาอ่านสคริปต์หรือเปล่า นี่พูดสดนะเนี่ย แม่งพูดไปใครจะเชื่อคำพูดสวยเชียวถ้าภาพไม่ทีและนี่ก็คือจุดจบของเนื้อเรื่อง ในกรณีนี้ให้เล่นจบไปเลยมีให้กดเล่นต่อหมายความว่าเราเล่นครบหมดแล้วใช่ตอนนี้เล่นเนื้อเรื่องจบแล้วครับหมายถึงที่มันมีอัปเดตตอนนี้นะแต่รู้ตัวอีกทีตัวเองก็กลายเป็นเรือให้ลอยอยู่กลางทะเลไม่รู้จะไปทิศไปทางไหนหรือจะเล่นเนื้อเรื่องจบไปตอนที่ทีมเราก็ไม่เก่งขึ้นเลยสักนิดใช่สิ่งที่ทำให้เก่งขึ้นคือตัวละครครับและแน่นอนแค่ตัว mythic ก็ทำให้เราเก่งขึ้นหรอกถึงจะเป็นแค่ตัวเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองห้า แต่มีอีกตัวหนึ่งที่คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ตัว secret ที่คุณจะต้องสุ่มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆและด้วยเพชร สองพันเก้าร้อย อันน้อยนิดของผมน่าต่อยใช้ดวงทั้งชีวิตคงสุ่มไม่ได้แน่ๆและก็แน่นอนใช้วิธีธรรมดาธรรมดาง่ายๆโดยการเข้าร้าน MIUMA SHOP เลยครับกดเข้าที่รหัสเกม Anime Defender วันนี้ให้รอบนี้มีรหัสไก่เพชรเหลือแล้วครับ ในที่สุดผมก็ได้จะซื้อของร้านตัวเองแบบที่ผมต้องการสักทีแต่คุณก็รู้ว่าตัว secret แบบคือโอกาสมันเราไม่รู้อะครับแบบตัว mythic ศูนย์จุดสองห้า ถ้าผมซื้อเพชรหนึ่งหมื่นเนี่ยมันก็พอใช้นะสำหรับการสุ่มตัว mythic หนึ่งตัวแต่ครับผมรู้ว่าการสุ่มตัว secret เนี่ยผมไม่พอแน่ๆเพราะฉะนั้นนี่ครับเพชรผมเตรียมมาห้าร้อยไม่ใช่ห้าแสนครับผมผมเตรียมเพชรมาห้าแสนเม็ด เพื่อการสุ่มตัว secret ใน อี พี นี้ครับคุณผู้ชม ที่มันไม่ได้นะแล้วก็ไม่รอช้าครับซื้อไปเลยโอ้โหผมไม่คิดว่าผมจะมีเพชรเยอะขนาดนี้ เอางี้ตัว secret ผมไม่ผ่านแน่ย้ำก่อนครับว่าร้านเรามีขายเพชรนะแต่ผ้าใส่เพชรนี่ไม่มีขายนะครับเพราะมันเยอะเกินหรือว่าคนก็อยากซื้อกันวะแล้วแค่คำถามนึงพอบ่อยคือทำไมต้องขายเป็นไก่ตันอย่างเดียวทำไมไม่รับกดไปเลยคือผมพยายามจะไม่ยุ่งกับรหัสของคุณผู้ชมครับเพื่อความปลอดภัยให้ได้มากที่สุดไม่รู้ตัวหน่อยสิตามภาษาคนรวยเพชรเยอะนิดหน่อย เอาที่โคตรขี้โกงเลยเนี่ยแต่เนื่องจากตัวนี้ผมยังไม่ค่อยสนใจอ่ะเอาว่าผมจะสุ่มแบบถ้าผมเจอตัว mythic ตัวไหนคือผมจะสุ่มไปเรื่อยๆครับเหมือนแบบสะสมตัว mythic ไปด้วยเพราะว่ายังไงตัว secret แม่งก็ไม่รู้การันตีอยู่ดีอ่ะเนื่องจากไอเราก็มีเวลาว่างที่รอตู้สุ่มอยู่แล้วจึงเอาเวลาว่างมาใช้เป็นประโยชน์สักหน่อยโดยการมาเปิด macro ฟ้าแม่งอัตโนมัติไปเรื่อยๆซึ่งก็ถามว่าทำยังไงนะเหรอผมแนะนำให้ไปดูยูทูบดีกว่าครับที่จริงๆวิธีของผมมันก็ไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่หรอกผมว่าแค่เปิดให้มันฟ้าฟ้าไปอยากได้ไม่ออกเฉยๆซึ่งถ้าใครสนใจก็ผมแนะนำให้เปิด YouTube ดีกว่าครับผมสอนไม่เข้าใจแน่ๆจะมีครั้งนี้คือผมไม่ได้กดนะปล่อยให้มันเล่นเองล้วนๆแล้วก็ตัดภาพมาอีกทีปล่อยเวลาเลยข้ามวันไปจนไอ้เกมเว้นนี่มันอัปเดตโผล่อะไรขึ้นมาก็ไม่รู้อ่ามันคือบ่อน้ำแล้วก็มีที่ให้สุ่มตัวซึ่งผมก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่ามันคืออะไรทอมดาวแล้วสาวน้อยปีกน้ำแข็งเนี่ยจะเป็นตัวใหม่แน่ๆจากการคำนวณครับการสุ่มตัว mythic ได้การันตีหนึ่งตัวคือผมต้องเสียสองหมื่นเพชรเลยเหรออ่าแสดงว่าที่ผมก็มีโอกาสในตัว mythic ครบทั้งเกมอยู่นะถ้าจึงไม่ชักช้ารีเราจะไม่รู้ว่าตัวอะไรจึงรีบกดสุ่มไปทันทีมีเขียกระเป๋าด้วยครับพวกตัวขยะขยะเวทิ้งไปให้หมดอ่าแล้วก็ได้มาแล้วซึ่งแน่นอนครับว่าสุ่มซึ่งการันตีเลยพูดจริงแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาน้องเข้าไปทำอะไรนะเพราะฉะนั้นเก็บไว้ก่อนก็แล้วกันแล้วก็กลับไปลงด่านกันต่อครับแล้วมาตู้เปียผมจึงไม่ชักช้ารีรอตามเคยกดสุ่มไปทันทีแล้วก็แน่นอนครับว่าการกดสุ่มจนถึงการันตีมันต้องคลิกทีละครั้งทีละครั้งสี่ร้อยครั้งเลยนะซึ่งบอกตามตรงว่าให้คลิกสี่ร้อยครั้งมันก็ไม่ไหวจึงขออนุญาตใช้ auto click ด้วยละกันครับเปิด auto click แป๊บเดียวไปไปเอามาก่อนเฮ้ยไม่ได้แล้วเหรอโอ้ของโคตรดีตัวให้ได้รอบนี้ผมไม่แน่ใจมาจากเรื่องไหนแต่ก็เป็นไอ้หนุ่มหน้ามนคนไฟลูกติดปีกซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับเอามาจากเรื่องไหนก็เราต้องสุ่มเปลี่ยนต่อไปครับแล้วก็มาตู้นี้ในที่สุดก็เจอตัวที่ผมอยากได้ก็คือไอ้มดเวนนี่ผมจะไม่ใช่ชาลีเราเพราะตอนที่เสียเพชรมาแค่ไหนก็จะเอาให้ได้ทำมาแค่ไหนเหรอก็สุ่มกันถึงการันตีเลยครับก็คือถ้าเปิด auto click ทิ้งไว้สักพักเลยแหละกว่าจะสุ่มครบอ่ะแม่ก็มันตั้งสี่ร้อยตัวเลยนะคุณเอ้ยส่วนตัวพวกนี้แน่นอนแต่ทำเนียนช่องเราก็ต้องเอามารีวิวอยู่แล้วเอาว่าเดี๋ยวผมค่อยเอามารวบรวมรีวิวทีเดียวก่อนแล้วกันนะตัวถัดมาที่ตัวเปลี่ยนไหมก็คือไข่ฟะผมไม่รู้เลยว่าอินูนี่คือตัวจากเรื่องไหนและก็คือใครด้วยซ้ำอ่ะแม่ก็รู้ว่าเราลิขสิทธิ์แต่ก็อะไรทำอะไรให้มันแบบเรารู้หน่อยก็ดีอ่ะแล้วก็ได้มาครับต่อตู้ต่อไปวนไปครับก็ทุกคนครับตู้นี้พอดีตอนที่ผมออกมาธุระข้างนอกนิดหน่อยจึงต้องให้โทรศัพท์ไปก่อนนะครับไม่ต้องแปลกใจกันไปเอ๊ะตัวนี้เป็นตัวอะไรนะตัวใหม่เหรอหรือว่าผมไม่รู้อ่ะอ่ะว่าไม่สนใจครับกดสุ่มแม่มเลยอืม <laughs> ประเด็นคือในโทรศัพท์ผมไม่ได้มี auto click ด้วยไงกดจนนิ้วง่อยอ่ะ <laughs> โอ้ได้สักทีผมไม่เหนื่อยตอนอันนี้หรอกผมไม่เหนื่อยเรื่องเพชรเรื่องอะไรเหนื่อยตอนมันจิ้มทีละตัวนี่ดิ เพราะแบบสุ่มมันต้องจิ้มไงสี่ร้อยครั้งครับผมแล้วก็ยังอยู่ในโทรศัพท์กันเหมือนเดิมครับพอดีเอามาธุระนานหน่อยตัวนี้พิงเดมอนอ่าบอกตัวผมไม่รู้ว่าน้องเขาคือตัวอะไรอ่าใช่เนสโกะหรือเปล่าวะแล้วก็สุ่มแม่มเลยแล้วก็ได้มาแวว แต่ประเด็นคืออย่างที่ผมบอกไปว่าผมต้องหาตัว secret แต่แม่งยังให้ผมอะไรสักตัวเนี่ยแม่ย้อยเอลวิสาอาจารย์ไปได้ไหมล่ะครับก็ไม่ได้เข้ามีครั้งครั้งที่ผมเพิ่งนึกได้ว่าเกมเวนนี่มีน้ำยา super lucky อยู่นี่หว่าผมจึงไม่ช้าๆรอรีบกดเติมน้ำยา super lucky ไปทันทีแต่ดูเหมือนมันจะเห็นผลทันตาเพราะว่ากดสุ่มไปเพียงไม่กี่รอบนะแม่งก็ได้ตัว mythic มาเลยโอ้โหของเกิดดีตัวซ้ำอ่ะนี่ก็ซ้ำอีกแยะไปกันต่อครับไม่รู้ชะตาเล่นตลกหรือไรแม่งส่งแต่ตัวซ้ำให้ผมนี่ไม่ใช่ภาพเดิมนะครับถ้าสังเกตดีๆนี่ตัวเปลี่ยนแล้วนะจะเป็นตัว mythic ซ้ำอีกไหนๆก็ไม่ได้สุ่มอะไรแล้วจึงว่ามาที่ร้านค้ากันหน่อยมาหาซื้อของที่มีคนขายกันอ่าแต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้ซื้อนะถ้าซื้อไม่ว่ากี่ปีกี่ปีกี่ตู้กี่ตู้ตัวแม่งก็ยังซ้ำแต่ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดตัว mythic เกมนี้ผมก็มีเยอะนะแต่รอมานานแล้วแม่งก็ยังซ้ำอยู่ไอผมที่รอมานานแล้วนั่นทนไม่ไหวให้เป็นอย่างนี้ชาตินี้ก็ไม่ได้ตัว secret แน่ๆผมตัดสินใจยกเลิกการเก็บตัว mythic ให้ครบทุกตัวชายช่างแม่มแล้วครับมาเก็บตัว secret ดีกว่าส่วนวิธีการดูนะว่าตัว secret ตัวนี้คือตัวอะไรให้เราดูที่เงาข้างหลังแล้วเราก็ลองมโนเอาเข้าว่ามันคือตัวอะไรเฮ้ยหรือว่าจะเป็นโกโจหรือเปล่าใช่ไหมท่ายื่นแขนอันนี้คือเขาถูกจัดไว้ในระดับแบบที่ควรมีอ่ะท่ามันเหยียบยื่นแขนอ่ะใช่ไหมผมว่าใช่แน่ๆเลยว่ะครับคุณผู้ชมเฮ้ย หรือ secret ตัวแรกของเราจะเป็นอาจารย์โกโจเลยและรอช้าอยู่ใหญ่แหละครับสุ่มเลยสิครับผม ซึ่งแน่นอนผมกดเองไม่ไหวแน่ๆสี่ร้อยตัวเพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้ auto click ช่วยกดให้นะครับซึ่งอันนี้ผมจะปล่อยให้มันแบบ run ไปยาวๆเลยนะครับผมปล่อยให้มันสุ่มไปเรื่อยตัว mythic ออกเหรอแม่ไอ้น้ำยาโชคดีคูณสามนี่มันของดีจริงเว้ยลุงฮิตเติมตั้งนานแล้วเนี่ยต่อจากนั้นปฏิบัติการการสุ่มก็ให้เริ่มต้นขึ้นที่จัดเลยว่าสุ่มแบบยาวๆของจริงแล้วเมื่อกี้เราเห็นแวบๆครับว่านี่ไม่ใช่อาจารย์โกโจแล้วเขาไม่ใช่ skin shiny ด้วยนี่มันคือตัวอะไร เดี๋ยวมันไม่ใช่อาจารย์โกโจเหรออ๋อมันคือไอ้ตัวนี้ครับคุณผู้ชมมาทำท่ายื่นมือเหมือนกันโอ้ไม่นะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ secret ตัวแรกใน ไอ ดี เรามาเรียบร้อยแวะมาที่เซิร์ฟ trade สักหน่อยสิเฮ้ยตัวของผมราคาหกแสนเจ็ดเลยเหรอปั่นปะเนี่ยห้าแสนสองก็มีแต่เหมือนเขาจะแบบได้ tier S กันนะครับซื้อลูกเต๋าหน่อยสิโอ้โหคริสตัลนี่ผมก็อยากได้แต่ขายแบบเยอะขึ้นเสียดายเพชรอ่ะเฮ้ยอันนี้มันของอีเวนต์ใหม่นี่ครับที่เอาไปตู้สุ่ม ใช่ไหมสามอันเจ็ดหมื่นเลยโอ้หนึ่งอันสามหมื่นเอาว่าร้านนี้เราซื้อคริสตัลก่อนแล้วกันมันราคาปั่นหรือเปล่าเนี่ยหนึ่งอันสามหมื่นมันแพงนะคุณโหร้านนี้ตกเฉลี่ยอยู่อันละสามหมื่นกว่าผมว่าหนึ่งอันสามหมื่นถูกละโอเคลองซื้อมาสุ่มเลยสักอันดูสิเอาละเอาละขอตัวศูนย์จุดหนึ่งจะได้ไหมโอ้โหเรียบร้อยครับถือปืนมากระบอกใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบไม่ต้องสืบก็รู้ทำไมร้านนี้ขายถูกกว่าหนึ่งเม็ดสองหมื่นแปดผมว่าผมโดนโกงละผมโดนเกรียนโอ้ นี่นะครับที่เหตุผลที่ผมอยากได้ตัว secret เพราะมันจะมีชุดกับเอฟเฟกต์เท่ๆไงของเกิดดี เพราะว่าเดี๋ยวรอตู้เปลี่ยนแล้วจะสุ่มตัว secret หายแบบอีกสักตัวก็โอเคมั้งไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับใน อี พี นี้อีกสักตัวเพชรที่มีก็น่าจะพออยู่ตู้นี้มาตัวนี้เหรอเอาว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าโหดไม่โหดแต่ไม่ค่อยชอบหน้าชอบตาสักเท่าไหร่มันดูแบบมึนๆกวนตีนอ่ะ เอาพูดเลยครับคือผมว่าคิดว่ามันไม่เท่เฉยๆเอาว่ารอตู้หน้าแล้วกันแล้วประตูเปลี่ยนมาอีกทีแค่เห็นเงาก็รู้แล้วคือตัวอะไรซงจินหมูผมที่เล็งเฮียแกมานานแล้วจึงไม่ชักช้ารีรอเคลียร์ตัวในกระเป๋าพร้อมสุ่มอย่างทันทีซึ่งสิ่งที่ทำต่อไปได้นั้นก็แค่รอครับว่าเราจะใช้เพชรไปทำอะไรในการสุ่มหาซงจินวูถ้าโชคดีก็ได้อาจจะเสียแค่หลักหมื่นแต่ถ้าโชคร้ายอาจจะไม่ได้เลยแล้วก็เสียเพชรหมดตัวก็สุ่มเยอะไม่เยอะไม่รู้ส่วนจะตู้เปลี่ยนแต่โชคดีที่ตู้เปลี่ยนแล้วตัว secret ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่ก็สุ่มต่อไปครับและ secret ตัวแรกที่ผมได้มาผมเสียไปประมาณ สี่หมื่น เพชรแต่ secret ตัวที่ผมเสียไปแล้วมากกว่าแสนเพชรแต่มันก็ยังไม่ออกใช่จนน้ำยาคูณสาม lucky นั้นหมดคาตาเลยครับ ผมตัดสินใจพอแค่นี้ก่อนละวันนี้มันคงจะไม่ได้จริงๆแล้วแหละแต่คันยังช่องเราได้ตัวใหม่ก็ต้องเอามารีวิวกันหน่อยใช่ก็เออกันนะต้องลงทุนด้วยครับซึ่งสำคัญเลยล่ะถ้าราคาค่าตัวเฮียแกในการลงคือ หนึ่งพันห้าร้อย skill แรกนั้นเฮียแกเป็นการปาลูกบอลเพลิงใส่ศัตรูโว้เอฟเฟกต์ก็เท่ใช้ได้อยู่นะส่วน skill ที่สองเป็นการตะปบมือพร้อมสร้างรอยข่วนใส่ศัตรูเล็กน้อย skill ที่สามเปลี่ยนจากการตะปบมือเป็นการพุ่งเข้าไปแล้วก็ฟันแบบรัวๆโอ้ skill นี้เท่ดีครับของโคตรดีโคตรเท่ถึงบอกตาโตเขาจะไม่รู้ก็ตามว่าเฮียแกมาจากการ์ตูนเรื่องไรแต่ไม่รู้ว่าเฮียแกอยู่ที่เราแล้วแล้วเฮียแกก็โหใช่ย่อยเลยนะนี่ขนาด damage ที่ผมยังไม่ได้อัพเลยเฮียเคยสักครั้งโอ้สมกับเป็นตัว secret ดีครับ skill ต่อมาเนี่ยจะเป็น skill ที่อลังที่สุดที่ผมเคยเห็นในเกมเวนี่เลยก็ได้มันเป็นการปล่อยพลังอะไรไม่รู้ใส่ลุงออกมาซึ่งแบบโคตรเท่โอ้ขาโคตรดีดีสินะถึงเขาเรียกว่าตัว secret ส่วนอัปเกรดจนถึง skill สุดท้ายนั่นเฮียแกเป็นการวับเข้าไปแล้วก็ตบพลังแดงๆอะไรไม่รู้ศัตรูอ่าก็ไม่รู้จริงอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่พลังแบบนี้คนคุ้นจริงนะแต่นึกเข้าอะไรก็นึกไม่ออกจริงครับว่ามาจากอนิเมะเรื่องอะไรและนั่นก็เป็นทั้งหมดใน ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Anime Defender อี พี นี้ใช่ถึง อี พี จะได้ secret มาตัวเดียวแต่เพชรที่มียังเหลืออยู่แล้ว อี พี หน้าจะได้ secret มาเพิ่มอีกหรือเปล่าจะเป็นยังไงเจอกันพรุ่งนี้ครับขอเก้าสิบห้าไลค์แล้วคลิปหน้าจะมาเร็วเจอกันคลิปหน้าครับ bye.